สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับนาย NutserX นะ นี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ build ของ Necromancer นะครับที่ผมใช้อยู่ นะก็จะเป็น build PVE นะครับ ซึ่งจะเป็นในรูปแบบของผมนะที่ผมจัดเอาเองนะครับ ใครที่อยากจะจัดแบบผมก็ยินดีนะครับ เอาไว้ลงดันชั่วคราวได้นะครับ Challenge Rift ได้นะครับ ส่วนล่าบอสอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการตีบอสครับสำหรับใครที่ต้องการจะทำบิวแบบผม หรือว่ามีแนวทางประมาณผมก็ยินดีที่จะให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วก็คิดว่าบิวเนี้ยค่อนข้างจะดีนะครับ ไปถึงดีมากเลยนะครับสำหรับผมนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถใช้บิวต่างๆได้มากมายนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ ร้านชื่อว่า Overtopup นะครับ รับเติมเกมราคาถูกนะครับ สะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับ ผมก็ใช้บริการกับร้านนี้อยู่นะครับ เติมไปหลายแพ็คมากนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเติมเพิ่มอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Diablo หรือว่าจะเป็นเกมถังซาน จะเป็นเกม turn-based ที่มาใหม่ เกมเก่าก็มีหมดนะครับ ก็ลองทักไปที่เพจข้างล่างได้เลยนะครับ เพจอยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูสำหรับเซตของ Necromancer นะครับ จะเป็นบิวที่ผมใช้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็น skeleton นะครับ จะมีเอ่อเขาเรียกว่า golem ไฟนะครับ แล้วก็มี skeleton mage นะครับ แล้วก็เป็น skill กระดูก ธรรมดานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน Challenge Rift ให้ดูแล้วกัน นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเล่นใน Challenge Rift เล่นยังไงนะครับ เอาด่านสัก ง่ายๆแล้วกัน ห้าสิบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซตที่ผมใช้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับ ส่วนใครที่อยากจะ เล่นตามก็ยินดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะแนะนำไอเทมแต่ละไอเทมก่อนละกันนะครับ ไอเทมแรกก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะนะครับเขาเรียกว่ามีดละกัน มีด golem ไฟ ดาบ golem ไฟละกันนะครับ ก็จะเพิ่มเอ่อเปลี่ยน golem ให้เป็นไฟนะครับ ซึ่ง golem ก็จะติด สถานะไฟด้วยนะครับ ถ้าฆ่า monster ตัวไหนโดนก็จะติดไฟด้วยนะครับ แล้วต่อมาก็คือโล่นะครับ เรียกง่ายๆว่าโล่ชิ่งแล้วกันนะครับ เขาจะตี ชิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ ตีธรรมดาชิ่งนะครับ ต่อไปอ่าลองอ่ากางเกงนะครับ จะเป็นในส่วนของการใช้ skill กระดูกนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะสามารถทำให้ damage เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบสายกระดูกนะครับ ในการลงดัน Challenge Rift หรืออะไรเงี้ยก็ตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่เลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้กระดูกยิงไป นะ มันก็จะตายง่ายๆประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเข้าเยอะมากนะ ครับ ส่วนนี้เราก็ยิงใช้โล่ชิ่งเอา ครับโล่นี้นะครับจะชิ่ง เห็นไหมดูนะเห็นปะมันจะชิ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาโล่เนี้ยมาขัดได้นะครับมาขัดแก้ขัดได้นะครับในระหว่างที่เราไม่มี skill ที่จะ delay แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่ะมาดูกันก็คืออันนี้นะครับคืออะไรคือหมวกที่สามารถทำให้ Skeleton Mage เราเนี่ย มีระยะเวลาอยู่ได้นานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆจะมีหนึ่งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนี้เท่านั้น ที่ผมใช้อยู่นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับเอามาใส่ไว้เฉยๆเท่านั้น นอกนั้นก็ใช้ skill ธรรมดาในการตีเลย ประมาณนี้นะครับสำหรับ Build Necromancer สาย พี วี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเซตสีเขียวเนี่ยก็ใส่ไปก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องมา นั่งหากันทั้งวี่ทั้งวันนะครับหลักๆแล้วควรจะหาของส้มก่อนนะครับของส้มที่จะหาได้ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับของส้มนะ ต้องเป็น build ที่เอ่อต้องเป็น status ที่ค่อนข้างโหดแล้วก็เป็นแบบนี้ magic สามแถวขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เลย ครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมใส่เนาะก็ใช้ประมาณนี้ในการ พี วี อี ได้ทั้งหมดเลย Challenge Leap หรือว่ามันจะเป็นลงเอ่อ ลงดันหรือไม่ว่าจะเป็นฟาร์มนะครับได้หมดนะเซตนี้ถือว่าโอเคเลยเราจะเน้นไปที่โล่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะโล่เนี่ยเป็นการใช้ skill โจมตีแล้วมันจะชิ่งใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ตัวของ damage ตรงนี้ไปด้วยเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นถูกไหมครับยิ่งเราใส่ crit ก็จะแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอา skill ธรรมดาตีธรรมดาของเราเนี่ยมาแก้ขัดในส่วนของสี่ skill นี้นะครับก็คือหนึ่งกระดูก สอง Bone Mage นะครับสาม Golem สี่ Skeleton ดาบธรรมดานะครับซึ่งเอามาแก้ขัดในการตีธรรมดาได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจชอบเล่น build นี้ก็ยินดีนะครับแล้วก็ผมจะทำ build อีก build หนึ่งให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงในคลิปหน้านะครับก็ฝากติดตามไปด้วยละกันเพราะว่าคลิปเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเร็วแล้วก็อธิบายง่ายๆเลยนะครับว่าเฮ้ยเราจะใส่อะไรบ้างใช่ไหมก็ใส่ผมใส่แค่สามอย่างนี้เองนะครับซึ่งอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยถามว่าต้องใส่ไหมต้องใส่นะต้องใส่นะครับแต่เราจะมาใส่อะไรเดี๋ยวผมออกไปให้ดูนะครับว่าผมจะใส่อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปให้ดูเลยแล้วกันเอาให้มันเต็มไปเลยแล้วกันว่าหัวไหล่เราใส่อะไรชุดเราใส่อะไรถ้าเราสามารถเลือกได้นะครับสำหรับคนที่มี ชุดหรืออาวุธครบมือเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันสำหรับ Build พี วี อี นะครับขอเพิ่มเติมให้นิดนึงละกันนะครับก่อนอื่นก็ขอวิ่งก่อนแล้วกันก็เราใช้เป็น gem ของ gem วิ่งนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วมากขึ้น นะกระฉับกระเฉงหน่อยเพราะว่า Necromancer ค่อนข้างจะต้มเตี้ยมนะครับสำหรับผมนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ส่วนหัวบางคนอาจจะใช้ Skeleton Archer นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้ผมผมว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะช้านะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนอันนี้เป็นทำให้เรา skill เราดีขึ้นก็คือ skill bone อะ skill กระดูกอะนะครับ นี่เลยเราจะใช้อันนี้นะครับ หัวจะใช้นี้นะครับไลถามใช้อะไรดีพี่นะครับ ผมจะใช้อันนี้นะครับ เราจะเพิ่ม bone อ่า Skeleton Mage นะครับ ผมชอบเรียก bone ว่า Skeleton Mage นะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะเราจะได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวเลย ใครที่จะเล่นสายผมผมจะใส่อันนี้นะ แต่ผมยังไม่มีนะครับอ่าส่วนเสื้อเนี่ยใส่อะไรก็ได้ everything ไม่มีปัญหากางเกงผมจะใส่ไปอันนี้เพราะผมใส่เป็นสายกระดูกเนาะแต่กระดูกก็จะเป็นใช้อันนี้เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็อาวุธเราจะใช้เป็นอันนี้นะครับ เป็น golem ไฟทุกคนรู้อยู่แล้วแหละนะครับ โล่โล่ก็จะเป็นอันนี้แหละนะครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วนก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะมีล่าสุดก็คือการใช้ gem นะครับ gem ของผมก็จะมีที่ใช้หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีทีนี้นะครับ Blessing นะครับ เอาไว้กระแทกมอนตอนที่เราลากนะครับ แล้วก็คือใช้ gem บัตรนะครับ บัตรเอาไว้ทำอะไร เอาไว้เพิ่ม moving speed ในการฟาร์ม ในการลากลงดันนะครับ แล้วก็ gem ลูกตาเอาไว้ทำอะไรนะครับ เอาไว้สำหรับเวลาให้ golem เราแทงให้แล้วเราไปยืนไกลๆเราตีนะครับ damage เราจะเพิ่มขึ้นตามระยะนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับทำให้ monster เอ่อทำให้ spawner ของเราเนี่ยครับมีทั้ง damage แล้วก็ระยะเวลาที่นานขึ้นนะจ๊ะส่วนสองอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าเอาติดไว้ก่อนนะครับ ก็เลยต้องติดไว้ก่อน มันต้องมีอีกประมาณสองอันที่ผมจะใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีประมาณนี้ก็ช่างใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ gem เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เซตบิวนะครับ แล้วก็เซตเขียวก็ดูตามนี้เลยนะครับ ที่เขาแนะนำมาเอ่อแป๊บนึงนะ อ่ะ นี่เลยบิวสองนะครับบิวฟาร์ม พี วี อี ที่แท้ true นะครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าใครจะนอกเหนือก็ได้นะครับสำหรับ gem ก็ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้อันนี้ เพราะผมใช้อันนี้มาแทนนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ถามว่ามีไหมก็ถ้ามีก็ใส่นะครับ gem อ่าแยกล่างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เก้า นาทีแล้วเนาะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย